ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง <coughs> ขออภัยค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของลาวพัฒนาเนาะค่ะ นะคะ ลาวพัฒนา สูตรนี้ในที่สุดก็ไปต่อบ่ได้พี่น้องนะคะ ต้องยุติการเดินแล้วเด่นลาวพัฒนาเนาะค่ะ บ่มีบ่มาฮอดสองงวดติดเอาออกนะคะ พี่น้อง เอาออก ขออนุญาตเอาออกเนาะค่ะ ค่ะ ไปเบิ่งแนวทางของน้องต้านะคะ ผลออกที่นะคะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเขียนใส่ทางใต้ก่อน 388932 เนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง เมื่อคืนของน้องต้าเนาะค่ะ เข้าที่ 8 นะคะ เข้าที่ 8 เลขออกอยู่ที่ 388932 เนาะค่ะ สำหรับเลขวินของเพิ่นเนาะค่ะ สำหรับเลขวินของเพิ่นก็คือเข้าอยู่ค่ะพี่น้อง เข้าที่ 9 กับ 8 นะคะ วินกันได้นะคะ ถือว่าผ่านนะคะ เอาไหมพี่น้องนะคะ แต่หลักๆแล้วแอดก็บ่นับดอก เห็นผู้อื่นนับเนาะค่ะ เห็นผู้อื่นนับ แต่จริงๆแล้วเฮากะขึ้นอยู่กับพี่น้องจะตามสูตรนี้บ่เนาะค่ะ แต่แอดก็บ่อยากนับดอกค่ะ เลขวิน แอดว่ามันนะคะ เอาค่ะ น้องต้าเข้าที่ 8 เนาะค่ะ เข้าที่ 8 จริงๆแล้วมันก็จับกันเข้า เพราะว่าเด่นแอดวางอยู่ที่ 9 พี่น้องนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ 9 กับ 7 นะคะ ค่ะ คือแนวทางของเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะยกแคปบรรยายทีเดียว ภาพกว้างๆเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เมื่อคืนลาวพัฒนาเนาะค่ะ ของแอดเข้าเป็นตัวกลับที่ 98 ถ้าจับเด่นประกบกันกะเข้าที่ 98 ถ้ามี 2 นี่ก็จะแจ่มเนาะค่ะ ของเซียนสารคามเพิ่นเข้า 3 อยู่พี่น้องนะคะ แต่มันบ่มี 32 เนาะนะคะ ส่วนของแอดจับ 9 กับ 7 เข้าอยู่ที่ 98 เป็นตัวกลับเนาะค่ะ ผลออก 89 นะคะ ส่วนของน้องต้าเข้าที่ 8 แล้วก็วิน 7968 เนาะค่ะ 7968 พี่น้องค่ะนะคะ ลมก็มาแล้วล่ะ นะคะ 7968นี่คือเลขวินของน้องต้าเนาะค่ะ เอาวังหันคือดีๆอยู่ เนาะค่ะ อากาศก็แปรปรวนไปมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวลมเดี๋ยวฮ้อน นะคะ รักษาสุขภาพเด้อพี่น้อง ที่แน่ๆมื้อนี้เอาให้มันถืกได้โชคได้ลาภซะก่อนเด้อค่ะ นะคะให้โชคลาภหลั่งไหลเข้าเด้อพี่น้องนะคะ เป็นอันว่าสรุปรวมคือเด่นเดินทุกคนเนาะค่ะ ผู้ละโตละโตแต่ของแอดจับปูได้ตัวกลับเนาะค่ะพี่น้อง8998กัง4คู่หนึ่งซ้ำนี่ก็เอาละเนาะค่ะ นะคะ4998นะคะ ก็ สำหรับเด่นเดิน สูตรเดียวกับที่แอดจับของ3หน่วยมัดรวมนั่นนะคะ หลุด2งวดติดแล้วแอดก็ต้องขออนุญาตเอาออกเนาะค่ะ ขออนุญาตเอาออกเด้อพี่น้องนะคะ เพราะว่ามันจะ เฮ็ดให้พี่น้องเสียเงินเนาะค่ะนะคะ มีบางท่านว่าต่ออีกจักงวดแน่แอดนะคะ ต่ออีกจักงวดแน่จังสี่เนาะค่ะผลออกอยู่ที่ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง93289บางท่านก็ว่าเฮ็ดต่อให้แน่นะคะมันหัวตะลุด2งวดหนึ่งเนาะค่ะ93289เนาะค่ะ มันก็จะได้517คือเก่านั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะเอา อีกจักมือก็เนาะค่ะเพิ่นขอมาหลายพี่น้องนะคะ เพิ่นเห็น ทางบนมันเดินดีเนาะค่ะ เนาะค่ะเนาะเอาขอกระจัดไปนะคะ จะเดินไถต่อบ่นะคะ พอเดินก็ ตัดออกเลยเนาะค่ะงวดสิมาเนาะพี่น้องเนาะ517นะคะ ขออนุญาตเอาออกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ เดินให้พ่อนอนะคะ ค่ะพี่น้อง ไปที่ของน้องต้าก่อนเลยเนาะค่ะ ของน้องต้าวันที่2เดือน2 67วางเด่นที่9กับ2เนาะค่ะ วางเด่นที่9กับ2 93 95 98 23 25 28 3ตัวหางเดียวคือ902พี่น้อง นะคะ902 ของเซียนสารคามเนาะค่ะ ของเซียนสารคาม วางเด่นที่8กับ1เนาะค่ะ87 80 17 10พี่น้องจับวินกันได้เด้อค่ะ92 29เนาะค่ะ98 89 91 19จังสี่เนาะค่ะแต่เพิ่นก็จับสำเร็จรูปไว้แล้วล่ะค่ะของเซียนสารคามกับมีแล้วเนาะค่ะ19 89นะคะบางท่านมีแต่12ล่ะเนาะพี่น้องนะคะจับเอาเด้อค่ะ ส่วนเลขติดบนล่างเราเอ็ดเขียนใส่ตรงนี้ก่อนเนาะค่ะ คือมันอยากให้ใส่ใบเดียวกันคือจังสามน้อยบ่ค่ะพี่น้องค่ะ จัดไปเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง ของแอดเนาะค่ะเข้าที่ตัวกลับเมื่อคืน ค่ะวันที่2เดือน2 67เนาะค่ะ เด่น3กับ5 38 39 58 59 3ตัวหางเดียว035เนาะค่ะสำหรับเลขติดบนรางกะ517นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้องแคปเอา จะได้เปรียบเทียบเบิ้งง่ายๆเนาะค่ะ ขอให้เดินต่อให้เนี่ยถอดเนาะพี่น้องรุดเงี้ยวๆเรา รุดบ่แม่นเทียวๆลาวพัฒนาเนาะค่ะ จนถอดใจเนาะค่ะพี่น้อง นะคะแก้สูตรได้มากกันรุดของแอดคือเก่าอยู่เนาะค่ะ แอดก็ ถอดใจอยู่ได้พี่น้อง ถ้าแนวทางเขามันก็เฮ็ดให้เฮามีกำลังใจเนาะค่ะ เอาพี่น้อง นะคะแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาซ้ำล่มมาท่านมาเนาะค่ะ หนึ่งสองสามเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็ขอให้เป็นโชคลาภเด้อค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางในมื้อนี้เริ่มต้นที่รัฐบาลไทยก่อนเนาะค่ะขอให้เฮงให้ปังเด้อค่ะ นะคะขอให้เฮงให้ปัง กับแนวทางของรัฐบาลไทยของเราในวันนี้เนาะค่ะ กะจังไปต่อสามน้อยต่อเนาะค่ะพี่น้องหลังจากนั้นกะมืออื่นจะเป็นแนวทางของลาวพัฒนาจังวากันไหมเนาะค่ะ นะคะเอาสำหรับคลิปนี้ยุติไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ